สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้ววันนี้ฝนจะพาทุกคนไปทำบุญที่วัดหลวงพ่อโอภาสีค่ะ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่บางมดนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ในพื้นที่บางมดนะทุกคน เรียกตามนามของท่านหลวงพ่อโอภาสีนะคะ หรือท่านพระมหาชวนมลีพันธ์นั่นล่ะค่ะ ท่านเป็นพระอาจารย์รูปหนึ่งที่มีชื่อเสียงในด้านอิทธิอภินิหารนะคะ เชื่อกันว่าท่านเป็นพระที่สามารถรู้ถึงเหตุการณ์ล่วงหน้า สามารถทำนายทายทักได้ถูกต้องนะคะ ท่านถือลัทธิบูชาเพลิง กล่าวก็คือเมื่อท่านได้รับสิ่งของจากบรรดาลูกศิษย์หรือญาติโยมที่นำมาถวายนะคะ ท่านก็จะโยนเข้ากองไฟหมด โดยถือหลักว่าจิตใจของมนุษย์นี้ถูกเผาด้วยไฟราคะแห่งกิเลส ซึ่งไม่สามารถต้านทานได้ นอกจากจะไหม้เป็นเถ้าถ่าน มีเพียงการตายของมนุษย์เท่านั้น จึงสามารถหลุดพ้นจากกิเลสได้นะคะ ด้วยความที่ท่านมีชื่อเสียงทำให้ผู้คนไปรบกวนท่านมากนะคะ ท่านจึงได้หนีออกธุดงค์ไปที่สวนบางมดนะคะ ซึ่งก็คือสถานที่แห่งนี้และก็ได้ละสังขารที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราพาเดินชมดูบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ เป็นวัดที่ร่มรื่นมากเลยนะทุกคน บรรยากาศดีแล้วก็เป็นวัดที่สวยงามมากๆนะคะ เงียบสงบเหมาะแก่การมาทำบุญนะ ท่านใดผ่านไปมาสามารถแวะได้นะคะ ที่วัดแห่งนี้นะคะ อยู่ที่พุทธบูชาเรานี้เองค่ะ แถวในเขตบางมดเลย ว่างๆอย่าลืมมาทำบุญกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ฝนก็จะพาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ที่สำคัญวัดแห่งนี้ก็คือให้ถอดรองเท้าภายในบริเวณวัดนะคะ เพราะว่าพื้นที่โดยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะปูด้วยเป็นอิฐปูนนะคะ จะไม่มีส่วนที่เป็นดินเลย เราสามารถถือรองเท้านะคะ เดินชมหรือว่าเอารองเท้าไว้ที่ ที่ไว้สำหรับวางรองเท้าได้นะคะ นี่เลยบรรยากาศรอบๆ อยากให้ทุกคนเห็นว่า คือแบบน่ามามากๆทุกคน ส่วนด้านหลังนั้นจะเป็นศาลานะคะ ท่าน้ำนะคะ คือมีต้นไม้มีดอกไม้คือแบบร่มรื่นมากๆ สวยงามค่ะ เหมาะแก่การมาทำบุญนะคะ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆนะจ๊ะ มีที่ที่ให้ทำบุญเยอะนะคะทุกคน มีที่สำหรับถวายนะคะ น้ำมันตะเกียงนะคะ เชื้อเพลิงนะคะ ทำบุญนะคะ แล้วก็ทำบุญให้กับผู้ยากไร้ก็จะมีพวกของใช้ที่จำเป็นนะคะ มีถวายสังฆทานนะคะ ถ้าใครผ่านไปมาแถวนี้ก็มาแวะกันนะ สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าฝนพาไปชมวัดอื่นๆอีกนะคะ ก็จะทำบุญไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะทุกคน